สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรีเสนอข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม 2566 ดังนี้ วันที่ 3 ตุลาคม 2566 นางสาวปานิสลา กาญจนจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้ง คณะกรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายประกันตน ตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 มาตรา 8 เพื่อกำหนดนโยบายและการบริหารงานของกองทุนประกันสังคม และวางระเบียบการรับจ่ายเงิน และจัดหาผลประโยชน์ของกองทุนประกันสังคม วันที่ 4 ตุลาคม 2566 นายอภิชัยอารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบการระบายน้ำจากเหตุการณ์ฝนตกหนักมีน้ำท่วมขังผิวจราจร บริเวณหน้าไทยวัสดุโรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์ถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกช่วงทางลงด่วนพิเศษศรีรัตน์บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานคลองขื่อขวางฝั่งหมู่บ้านกาญจนาลักษณ์วันที่ 5 ตุลาคม 2566 นางระวีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีร่วมแถลงข่าวการแสดงคอนเสิร์ต FTI นนทปทุม Charity Concert 2023 เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าในการจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์และนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ววันที่ 6 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีต้อนรับเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์โครงการสายใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 41 พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวอุปถัมภ์และมอบของที่ระลึกให้แก่เยาวชนโดยมีนายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนายยุทธพรพิรุณสารปลัดจังหวัดนนทบุรีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนนทบุรีคณะเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีร่วมกิจกรรมดังกล่าววันที่ 10 ตุลาคม 2566 นายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อประเมินและศึกษาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกพร้อมแผนการลดก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัดเพื่อประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและแผนการลดก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัดวันที่ 10 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดนนทบุรีครั้งที่ 2/2566 ซึ่งมีการพิจารณาต่อใบอนุญาตประกอบการขนส่งรถโดยสารประจำทางเส้นทางหมวด 1 และหมวด 4 จังหวัดนนทบุรีวันที่ 11 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในกิจกรรมสภากาแฟภายใต้หัวข้อพบปะยามเช้าเล่าเรื่องวิถีนนท์เพื่อสร้างสานสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานและเป็นเวทีให้ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันซึ่งครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้เน้นงานฐานข้อมูลของแต่ละหน่วยงานคือ 1 งาน 1 ฐานข้อมูลในการพัฒนาจังหวัดนนทบุรีในเชิงปริมาณและเชิงพัฒนาเมืองเพื่อให้หน่วยงานต่างๆนำไปใช้ประโยชน์ได้วันที่ 11 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานมอบทุนการศึกษากองทุนพัฒนาไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมกับพระนครเหนือจำนวน 276 ทุนเป็นเงิน 478,000 บาทณห้องประชุมโรงเรียนบางขนุนตำบลบางขนุนอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีวันที่ 12 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีร่วมประชุมหารือการแก้ปัญหาน้ำท่วมถนนแจ้งวัฒนะศรีนครินทร์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีศาลทหารตำรวจข้าราชการฝ่ายต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมมีพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาจังหวัดนนทบุรีร่วมกิจกรรมจิตอาสาณบริเวณถนนเลียบคลองบางตะไนหมู่ที่ 1 ตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและร่วมกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กในความอุปการะของสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทในช่วงเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนำส่วนราชการผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอัยการข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 วันแห่งการสวรรคตครบ 7 ปี สตมวัตรวันที่ 14 ตุลาคม 2566 นางระวีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเปิดงานประเพณีเทศกาลกินเจอำเภอปากเกร็ดที่เมืองทองธานีประจำปี 2566 เพื่อสืบสานประเพณีกินเจได้บุญอิ่มใจกับการถือศีลชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์วันที่ 16 ตุลาคม 2566 นายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยข้าราชการประชาชนชาวนนทบุรีร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลพระพรหมวชิรจริยาจารย์เจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติณศาลาประชาคมวัดเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานเพลิงศพพระพรหมวชิรจริยาจารย์วันที่ 18 ตุลาคม 2566 จังหวัดนนทบุรีให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบูรณาการร่วมกับส่วนราชการทำถนนสะอาดดีสู่นนทบุรีสะอาดตาซึ่งคณะทำงานขับเคลื่อนแนวทางการปฏิบัติราชการนนทบุรี 6D สู่เมืองน่าอยู่ Livable City ได้ประชุมร่วมกันพิจารณาหลักเกณฑ์โครงการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบอปท.สะอาดดีนนทบุรีสะอาดตาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตามแนวทางปฏิบัติราชการนนทบุรี 6D สู่เมืองน่าอยู่โดยมีนางระวีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานการประชุมวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นางสาวปานิสลา กาญจนะจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ประชุมเตรียมจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ปี 2567 เน้นลดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ระลึกถึงพระเกียรติคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้าที่ทรงมีต่อชาติบ้านเมือง วันที่ 23 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ประธานในพิธีถวายพวงมาลา สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2566 จากนั้นร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดศาสนสถาน บริเวณคลองบางใหญ่ โรงเรียนวัดท่าบันเทิงธรรม อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันที่ 24 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การนำระบบทาฟี่ฟองดู มาใช้ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี วันที่ 27 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานหลงเสน่ห์บางกรวย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ให้อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ใกล้กรุงเทพมหานคร วันที่ 28 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานประเพณีตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย รามัน ประจำปี 2566 ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายมอญซึ่งสืบทอดกันมานาน เป็นประเพณีตักบาตรทางน้ำ เทศกาลออกพรรษาท้องถิ่นของชาวไทยมอญนครปากเกร็ด วันที่ 29 ตุลาคม 2566 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานพร้อมร่วมเดินวิ่งในกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ ณ สนามกีฬาอบจ.จังหวัดนนทบุรี